บทที่ 24 หนูหล่อหนู เหล่ ตาหมอหลำแกใช้ให้หนูหล่อถือ หม้อยาไปให้ บิดา เจ้าหนูเหล่ ที่แพ้เขา หนูเหล่ แลดูหนูหล่อ มาก็หัวเราะ เยาะว่า แฮะ เจ้ามาทำไม เจ้าก็ดีแต่ ถือ หม้อ ยาไป ให้เขา เท่านี้ ร่ำไป ดูข้าสิ แต่เวลาเช้านี้มีผู้เขา มาซื้อผ้า ไหม ผ้า กำมะหยี่ และอะไร ต่ออะไรเยอะแยะ ข้า ไม่พอใจ ดูแลเจ้า ละ ไปเสียเถอะ แม่เจ้าหนูเหล่ รู้ว่าหนูเหล่ใช้วาจาไม่ เข้า ทีฉะนี้ ก็ ว่ากับ เจ้า หนูเหล่ ว่ามานี่ เจ้า เหล่ แม่ จะ ว่าให้ เข้าใจ ผู้เฒ่าผู้แก่ เขาเล่าต่อต่อมา ว่ามีหมีตัวหนึ่งมา เจอ หมูป่า เข้า จำ เพราะเวลาหมู ตัวนี้มัวแทะ หน่อไม้ หา อะไรต่ออะไร อยู่ก็ว่า กะหมูป่า ว่า พี่แทะอะไรหรือ หมู ชะเง้อหน้าแลดูรู้ว่าหมีก็ทำเหม่อ เสียหมี ก็ซ้ำว่าพี่ขา พี่ ไง ทำไม่รู้ ไม่ชี้เสีย ละ หมู ดุ ขู่ว่า เม อย่า มา แย่สิ ถ้า เจ้าดีมีวิชาข้าก็ ไม่ว่าแต่ นี่เจ้า เสอะ สะ ข้าจะแลดูเจ้า ทำไม หมี ว่า โอ ข้า ก็ ไม่สู้ มีวิชาเท่าไร เม ก็ แต่ ไต่ กะเถาไม้ หนี เสือ ได้ เท่านี้ แหละ พี่ขา หมู ว่า เท่า นี้ จะ สู้ ข้า ได้ที่ไหน ฝีเท้าใน ถ้าจะหนีทีจะ ไล่ ข้า ก็ไว หมูหมาป่า หมา ในหมู่เนื้อ อะไรอะไร จะ มา ท่า ไหน ไม่ว่า ข้าก็สู้ได้เมื่อหมูทำโยโส อยู่ชะนี้ จำเพาะเสือตัวใหญ่มา ปะเข้าเหม ก็ ไต่เถาไม้หนีไป เสียแต่ เจ้า หมูป่า ไม่รู้จะเอา ท่า ไหนจะ ฟั เสือ หนี ไป หรือ ก็ ไม่ ได้ จะ สู้ ก็ไม่ไหว เสือก็เอา ไป หม่ำ เสีย ทีที่แท้หนูเหล่น้ำใจเขาดีพอรู้ในคำ แม่ก็เสียใจ น้ำตาไหล เข้าไปว่ากับหนูหล่อ ว่าพี่ขา ข้า จะไม่ ทำใจใหญ่ ถือตัวต่อ ถือตัวต่อไป ขอให้ เชื่อเถอะหนูหล่อ ว่า เออ เอาเถอะ ข้า ไม่ถือ ละ